สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับการแนะนำอนิเมะที่ผมจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่า beelzebub หรือชื่อในภาษาไทยก็ เด็กพันนรกสั่งลุยฮะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องย่อนะ องะทัตสึมิเขาเป็นนักเลงโรงเรียน อิชิยามะ และอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้มีเรื่องกับนักเลงโรงเรียนอื่น แล้วก็จู่ๆมีตาแก่ ลอยน้ำมาและทำให้เจอเด็กทารกที่อยู่ในตัวของเขา และตาแก่คนนั้นก็ให้รับเลี้ยงเด็ก เด็กนั้นมีชื่อว่าไคเซอร์เดอะเอ็มเพอร์นา beelzebub ที่ 4 หรือหนูเบล และหนูเบลเนี่ยก็ยังเป็นว่าที่ราชาปีศาจคนต่อไป และเรื่องวุ่นๆของนักเลงที่ต้องมาเลี้ยงว่าที่ราชาปีศาจคนต่อไปก็ได้เริ่มขึ้น เรามาต่อกันที่ข้อมูลอนิเมะของเรื่องนี้ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 60 ตอนนะ เริ่มฉายเมื่อ winter ปี 2011 ส่วนสตูดิโอที่สร้างก็ Pilot Plus นะ เป็นแนวแอคชั่น comedy supernatural มาที่ช่องทางการติดตาม ตอนนี้ก็จะเห็นอยู่ ใน YouTube Channel Mus Thailand ช่องทางเดียวฮะ จะมีให้รับชมทั้งหมดเลย 60 ตอนนะ เป็นซับไทย มาที่ความคิดเห็นของผมสักนิดสักหน่อยต่อเรื่องนี้ ตัวละครในเรื่องนี้ที่เป็นนักเลงก็จะออกแนว ติงตองติงตองกันหน่อย ตามแท็กและ comedy comedy จริงๆ ส่วนตัวละครหญิงเรื่องนี้ผมชอบฮิลดา จริงๆก็ชอบอาอีเหมือนกัน อาอีนี่ นิสัยสมกับเป็นนางเอกจริงๆเลย แต่ส่วนตัวผมชอบฮิลดา ฮิลดามากกว่า ฮิลดาเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Can I be numb to you?